ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับเออหนูมาแล้วครับนะสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์นะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงสัปดาห์นี้นะครับนะก็จะมีดาวสองดวงซึ่งย้ายราศีก็จะมีดาว ดาวศุกร์เสริฐนะครับเป็นราชาโชคเนี่ยในวันที่เก้ากรกฎาคม นะครับหกเจ็ดเวลา หกโมงห้าสิบเอ็ดนาที นะแล้วก็ดาวอังคารย้ายเป็นประเป็นราชาโชคเป็นอังคารกี่โควันที่สิบสามกรกฎาคมหกเจ็ด เวลาตีหนึ่งสามนาทีนะครับเออดวงชะตาของคุณในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ นะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องขยันขันแข็งนะครับหนักเอาเบาสู้เข้าสู่ยุคที่เก้าแล้ว ต้องรวดเร็วนะครับทุกอย่างมีข้อมูลพร้อมนะมีความรอบคอบแล้วก็ทำได้อย่างรวดเร็วประสบความสำเร็จนะครับเออเพราะฉะนั้นอย่าอย่าช้านะครับเออนะแหมเมื่อกี้เนี่ยกว่าอาจารย์จะมาทำได้ช่วงนี้งานเยอะนะบางทีจะทำจะทำเอามีสายนี้เข้ามา <laughs> สายนู้นเข้ามาหลายคนนะคนนึงก็ห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาที <laughs> มัน มันก็ทำให้ช้าไปอีกนะเออใจเย็นๆครับมาแล้วนะเพราะฉะนั้นดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้นะครับชาวลัคนาราศีธนูนะครับดวงชะตาของคุณในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยนะมันก็ขึ้นมาเนี่ย นะครับดวงคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะในชีวิตนะครับเปลี่ยนแปลงโยกย้ายโน่นนี่นั่นการเดินทางติดต่อสื่อสาร นะครับบางคนต้องระวังเรื่องของการเสียญาติผู้ใหญ่ นะที่อายุมากแล้วนะครับนะหรือคุณอาจจะไปร่วมงานศพนะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับดวงคุณการเงินถือว่ามีเกณฑ์การรายจ่ายในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะมีแรงกดดันอยู่บ้างแต่คุณต้องวางแผนการเงินให้ดีจะต้องจ่ายในสิ่งที่คุณจะได้รับ สิ่งตอบแทนกลับคืนมาครับจ่ายในสิ่งที่สำคัญถึงจะดีให้ตัวคุณเนี่ยได้ดีประสบความสำเร็จ ด้านความรักให้ระวังรักซ้อนรักสามเศร้านิดนึงของชาวราศีธนูนะครับดวงชะตาเนี่ยดวงดาวที่จะย้ายเป็นดวงแรกก็คือดาวพระศุกร์ศุกร์นี้เสริฐเก้ากรกฎาคมหกเจ็ดศุกร์เข้าสู่ภพมรณะ อารมณ์ความรู้สึกนอยๆไม่ค่อยได้ดังใจความรักไม่ค่อยได้ดังใจไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใดนะครับอาจจะมีรายจ่ายบ้างนะดวงคุณอริศัตรูมรณะศัตรูก็จะล้มหายตายจากไปในช่วงระยะเวลานี้นะครับและลาลาภะโชคลาภโชคลาภมีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่แต่คุณก็มีโอกาสที่จะได้โชคอย่างไม่คาดฝันเวลาเสี่ยงโชคไม่ต้องไปนึกถึงมันเดี๋ยวมีโอกาสที่จะมีโชคลาภอย่างไม่คาดคิด นะครับ หรือไม่คุณอาจจะเสี่ยงโชคตัวเลขนะจากญาติพี่น้องที่เสียชีวิตไปแล้ว เล่นเลขอายุของเขาก็ได้นะครับถ้าคุณฝันนะนะเออเพราะดวงชะตาคุณจะมีโอกาสได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระอังคารอังคารนี้ย้ายราศีในวันที่สิบสามกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับอังคารย้ายเข้าสู่ภพอาริในช่วงนี้ นะปุตตะอาริให้ระวังระมัดระวังนิดนึงนะครับบุตรบริวารอาจจะดื้อไปบ้าง นะให้ระวังหรือบุตรอาจจะเกิดอุบัติเหตุก็ได้เออต้องระวังระมัดระวังหน่อยแต่ความเสียหายไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชาวราศีธนูสักเท่าไหร่นะครับแต่ดวงชะตาของคุณเนี่ยจะมีโชคนะพยายามคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้แล้วก็ทำบุญออนไลน์ต่างๆถ้ามีคุณเห็นคุณก็เอาทำบุญโอนไปบริจาคเก็บสลิปนะหรือบันทึกบุญเขาเรียกว่าบันทึกบุญออนไลน์บันทึกไปเลยครับ นะมันเขาจะบันทึกได้เท่าไหร่บางทีถ้าคุณเขียนยาวเกินไปมันมันก็อาจจะไม่ไม่ไม่ได้ใช่ไหมล่ะก็เขียนแบบสั้นๆอ่าทำบุญนี้นะทำบุญนั่นนะเออเงี้ยคุณได้บุญแน่นอนบันทึกก็เรียกว่าบันทึกบุญออนไลน์อย่าง Delivery ห้า จี ประสบความสำเร็จ นะครับ ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคในช่วงนี้นะ เอ่อให้เอาตัวเลขจากความฝันถึงจะดีในดวงชะตาของคุณ นะถ้าคุณฝันเลขอะไรก็เสี่ยงโชคเลขนั้นนะของชาวราศี ธนูนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วในดวงชะตาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเอ่อเพราะดวงชะตาของคุณเนี่ยหลังวันที่เก้าไปแล้วคุณจะดีขึ้นของชาวราศีธนูสวัสดีครับ